สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง คุณแม่ใจร้าย จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย คุณจะไปแล้วเลยเหรอคะ คุณจะไปจริงๆเหรอ ใช่ มันเป็นงานนะคุณ ผมต้องหาเงินมาเลี้ยงลูกแล้วก็เลี้ยงคุณอีก งานนี้สำคัญมากเลยนะครับ ไม่ไปไม่ได้ แล้วเมื่อไหร่ลูกสองคนนั้นจะมาสักทีนะ ตัวแสบของพ่อกับแม่ นี่พี่เปิ้ล วันนี้พ่อจะไปทำงานที่ต่างจังหวัด ไม่รู้ว่าจะไปกี่วัน แต่ว่าเราต้องไป บ๊ายบายพ่อ ไปกันเถอะเร็วๆ ไปบ๊ายบายพ่อ พ่อครับ พ่อขา มากันแล้วเหรอจ๊ะ ตัวแสบของพ่อกับแม่ มาแล้วค่ะ ทำไมวันนี้แต่งตัวสวยเชียว วันนี้แม่จะพาไปไหนไหมเนี่ยฮะ แหม ฉันนัดกับลูกไว้ว่าจะพากันไปกินสปาเกตตี้ผัดขี้เมาอะค่ะคุณ งั้นเหรอครับ น่าอร่อยดีนะเนี่ย แหงอยู่แล้วสิคะ ไปกินที่ห้างเลยนะคะ โอ้โห มีตังค์แล้วเหรอฮะ มีสิคะ บ้านเราออกจะใหญ่จะตาย แล้วคุณพ่อจะไปทำงานกี่วันเหรอครับ พ่อว่าจะไปประมาณ 4-5 วันนะจ๊ะ โห ไปนานจัง ทำไมพ่อไปนานจังคะ คุณไปนานจัง มันเป็นงานสำคัญ สำคัญมากๆ แล้วก็มันเป็นงานใหญ่ด้วย คือทั้งบริษัททั้งคนในบริษัทอะเขาจะช่วยกันออกแบบทำมา พ่อก็ต้องไป มันก็ต้องใช้เวลานาน ไม่งั้นถ้าเกิดไม่ใช่4-5 วันก็น่าจะหลายวันอยู่นะครับ เดี๋ยวพ่อกลับมานะลูกนะ พ่อจะไปแล้วเหรอ ไม่อยู่กินข้าวเช้ากันก่อนเหรอคะ เช้าที่ไหน นี่มัน 11 โมงกว่าแล้วนะลูก แฮ่ พ่อไปละ บ๊ายบายนะครับ ตัวแสบของพ่อ ค่ะ ครับ คุณ ผมไปก่อนนะ ทำงานดีๆนะคุณ แล้วก็รีบกลับมาหาพวกเรานะ ครับผม ผมรักคุณนะ แหละจะมาหวานอะไรกันตรงนี้ พ่อไปทำงานได้แล้วไป <laughs> แสบจริงๆเลยนะ มาขัดความหวานของพ่อเนี่ย เฮ้ย พ่อไปละ ค่ะ ครับ ไปดีกว่า ทำงานหาเงิน ให้ลูกเรียนหนังสือแล้วก็ เอาตังค์มาใช้ วิวอุ้ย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  เกือบแล้วเกือบแล้ว อืด โอ้โห ทางนี่มัน ต้องรีบแล้วต้องรีบโอ้โอ้โอ้โค้ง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  เลี้ยว เฮ้ย กลับมาอยู่ ภาวะปกติสักที คุณแม่คะไปกันเถอะค่ะไปกินสปาเกตตี้ผัดขี้เมากัน เข้าบ้าน อ้าวไหนเราบอกว่าจะ ไปกินสปาเกตตี้ผัดขี้เมากันไงคะแม่ไม่ไปแล้วหรอ ไม่แล้วขี้เกียจไป อ้าว ทำไมแม่เป็นแบบนี้อ่ะแม่เป็นประจำเดือนเหรอคะ เฮ้ย จะไปไหนก็ไปเลยปะ อ้าวแม่บอกให้ไปไหนก็ไปหนูก็จะไปกินสปาเกตตี้ผัดขี้เมาไงคะแม่ โอ๊ย ไอเด็กสองคนนี้นี่เรื่องมากกินอยู่ได้ ไปกินมาม่า ในตู้เย็นกันก่อนไปสปาเกตตี้อะไร จานละแพง คิดว่าบ้านเรามีตังค์หรือไงฮะ เฮ้ย พี่เบิ้ลทำไมแม่ถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ปกติแม่ไม่ได้ทำนิสัยแบบนี้นี่นาเวลาแม่เป็นประจำเดือนแม่ก็ไม่มีนิสัยแบบนี้นี่ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ พี่จะกินอะไรล่ะ ห้องครัวแม่บอกว่ามีมาม่าอยู่ดูก่อนนะพี่ มีไหมเนี่ยอ้อย ของมันจะหมดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย โอ้โหคนเอาสาซื้อมาตุ้น มีไหม โอ้โห ว่าง พี่เบิ้ลมันว่างทุกช่องเลยอะ ไม่มีอะไรให้เรากินเลยเหรอเนี่ย อาหารเช้าก็ยังไม่ได้กินเลย ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่มีอะไรให้กินเลย เดี๋ยวหนูไปบอกแม่ก่อนนะ อ้าวผิดห้อง เฮ้ย แม่จ๋า แม่ แม่จ๋า โอ้ยมีอะไรฮะ เฮ้ยมีอะไรฮะฝ้าย แม่ มาม่ามันไม่มีอะแม่มาม่ามันหมดแล้ว หมดก็ขับจักรยานไปซื้อสิ แต่ว่า จักรยานน่ะมันไม่มีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดจะไปไหนพ่อกับแม่ก็จะไปซื้อให้ตลอด ตอนนี้ก็หัดทำเองซะบ้างนะ ฉันไม่ใช่คนรับใช้ แต่ว่า ไม่มีจักรยานก็เดินไปซื้อสิแต่ว่าร้านค้ามันไกลอ่ะแม่ รู้จักอดทนบ้างไหม อดทนไม่รู้จักค่ะรู้จักแต่คำว่าอดทน เฮ้ย ยอกย้อนชนะ แต่หนูหิวข้าวมากเลยนะแม่โอ๊ยก็บอกให้ไปซื้อสิ อ่ะเมื่อไหร่น้องจะมาเนี่ยนานจัง แม่จะทุบตีน้องเหรอ แม่อย่านะ โอ๊ย เฮ้ยนี่เนี่ยโอ๊ย แม่ จะเอาอีกคนด้วยเหรอ อยากโดนตีก็ไม่บอก แม่ทำไมแม่ถึงทำกับพี่แบบนี้ล่ะคะ เรื่องของฉันอย่าแล้วก็อย่าเรียกฉันว่าแม่นะเรียกฉันว่าคุณนายค่ะโอเค แต่ว่าหนูเป็นลูกของพ่อนะคะหนูไม่ใช่คนรับใช้ แต่ว่าฉันเป็นเมีย ฉันมาก่อนพวกแกมาทีหลัง พี่เบิ้ลเป็นไรไหมคะเนี่ย เฮ้ย ห่วงกันอยู่ได้ ดูแลกันเสร็จแล้วก็ตามฉันมาก็แล้วกันนะ ฮะ <laughs> ลาล่าวันนี้สบายใจจัง วันนี้ไม่มีคนมาคลุม เฮ้ย พี่เบิ้ลไม่เจ็บใช่ไหมคะเนี่ย โอ้ยไม่เจ็บก็ไม่เหลือแหละ ปะแม่เรียกให้เราไป ขึ้นไปด้วย แม่เรียกให้เราตามไปอ่ะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเราอีกหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวมีพี่อยู่ พี่ก็ไม่ต้องปกป้องหนูขนาดนั้นก็ได้นะคะ มากันแล้วเหรอ ค่ะ วันนี้จะมีออกไปไหนไหมฮะพวกแกเนี่ยสองคนเนี้ย หนูมีนัดกับเพื่อนด้วยค่ะ ว่าจะไปเล่นสวนสาธารณะ ยังเลยค่ะแม่ ฉันว่านะ พวกแกคงแอบเล่นกันแน่ๆเลย ถึงว่าทำงานไม่เสร็จ ฉันจะเพิ่มงานให้แก พวกนี้ วันนี้ก็อย่าได้กินข้าวเลย ทำงานต่อไป อย่าหยุด อย่าหยุด ครับ ไม่มีจานให้ล้างมันก็ถูเก้าอี้ไปก็แล้วกัน บอกว่าอย่าหยุด อย่าหยุด เฮ้ย มาถึงเอ้ยบริษัทสักที โอ้โห เพื่อนๆเข้าไปในนี้กันหมดแล้วมั้งเนี่ย อะไรเนี่ย ฮะ เฮ้ย เอกสารกระเป๋าตังค์ สวยแล้ว ทำไงดีล่ะ กลับไปเอาอีก โอ้โห งั้นก็ขอไปทางลัดที่วิเศษวิเศษหน่อยก็แล้วกันนะ วันนี้มันจะมาซวยอะไรวันนี้วันนี้ โอ้ย โอ้โห หัวหน้าด่าอีกแน่ๆเลย มันอู้งานเหรอเนี่ย เมื่อไหร่งานมันจะเสร็จเนี่ย เฮ้ย อู้งานกันเหรอ เปล่าครับ ผมทำงานอยู่ ไหนละจาน ล้างเสร็จกันหรือยังฮะ ล้างเสร็จแล้วครับ แล้วไม่ยืนถูอะไรอยู่เนี่ย ก็แม่บอกว่าทำงานอย่าหยุดผมมันไม่มีอะไรล้าง ผมก็เลย ถูเก้าอี้แทนครับ แล้วไปดีนะที่มีงานทำอ่ะ เน่กวาดที่เดิมเนี่ย ตรงนี้มันสะอาดแล้ว ที่อื่นน่ะมันสกปรกจะตาย เฮ้ยเดี๋ยวฉันก็ขี้ใส่หน้าบ้านซะหรอก ตรงนี้ตรงนี้ค่ะ ใจร้ายเหมือนยักษ์ขมูขี่เลย ว้ายเฮ้ย นี่มันรองเท้าฉันนะ แกเอาไม้กวาดเน่าๆมากวาดรองเท้าฉันได้ยังไง เฮ้ย มันสกปรกนะรู้ไหม แม่หนูขอโทษ รู้ไหมว่าคู่นี้มันแพงมากแค่ไหนอะ ฉันเคยบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าทำงานสับเพ่า คู่ละแสนคู่ละแสน ฉันจะลงโทษแกยังไงดี เฮ้ย แม่หนูขอโทษ ลืมได้ไงวะเนี่ย นี่คุณจะทำอะไรลูกอะ คุณ ไม่เป็นไรใช่ไหมฝ้ายลูก ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องร้องนะลูกไม่ต้องร้องนะ นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ยฮะ พ่อมาแล้วเหรอ พ่อครับ พ่อครับ ไม่เป็นไรนะลูกมาหลบหลังพ่อไว้ ไม่เอาอ่ะ ผมกลัวพ่อตดใส่หน้านี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ยนี่ลูกคุณเลยนะ ฉันไม่ได้ทำอะไรนะคะคุณ แล้วที่คุณ ด่าลูกอยู่ตอนนี้แล้วให้ลูกทำงานบ้าน ทำไมคุณถึงไม่ทำเองล่ะฮะ ก็ หรือว่าคุณได้ออกไปเที่ยว พ่อแม่ออกไปกินข้าวแล้วตอนนี้พวกหนูก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย แม่ออกไปเที่ยวไม่ชวนพวกหนูไป สั่งให้พวกหนูทำงานบ้านถ้าเกิดทำไม่เสร็จไม่ต้องกินข้าว <laughs> เฮ้อผมคิดว่าคุณอะเป็นคนดีมาตลอด ผมไม่คิดเลยว่าคุณจะมีนิสัยเป็นแบบนี้ ผมผิดหวังในตัวคุณจริงๆฉันไม่ได้ทำนะคะลูกมันอยากทำความสะอาดบ้านเองอะค่ะ หยุดสตรอเบอรี่สักทีได้ไหมครับ อ้อผมลืมไปด้วยนะครับบ้านหลังนี้เป็นชื่อผมนะครับ คุณก็ไสหัวออกไปจากบ้านผมได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลับมา เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันที่ศาล ทำไมอะ ฟ้องหย่าไงครับ จะฟ้องทำไมอะฉันยินดีจะหย่ากับคุณอยู่แล้ว ที่จริงคุณก็รอเวลานี้มาอยู่แล้ว ไม่ ไปได้แล้วไปเอาไปจากบ้านผม ไปเก็บข้าวของออกมา แล้วก็ไสหัวไป ผมไม่อยากเห็นหน้าคุณอีก จำเอาไว้ ปะเข้าบ้านลูก ของของฉันคุณจะให้ฉันไปเอาไหมเนี่ย ไม่ต้องละ ผมไม่ให้คุณเอาไปละ คุณก็ไปไหนก็ไปเลยนะครับเพราะว่าเสื้อผ้าที่คุณใส่อยู่ตอนนี้ก็เป็นตังของผมหมดเลยไปแล้วนะครับบ๊ายบาย ฝ้ายกับเบิ้ล เขาไม่ได้ทำอะไรลูกอีกใช่ไหม เขาตีเบิ้ลค่ะพ่อ ตีเหรอ ใช่ค่ะ ที่จริงว่าเขาจะตีหนู แต่ว่าเบิ้ลมารับแทน โอเค พ่อไล่มันออกไปละ ต่อไปนี้พวกเราจะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันสองคนนี่แหละ เอ๊ะสามคนนี่แหละเนาะ ค่ะ ครับ เฮ้ย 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 พอยเด็กสองคนนั้นเลย เฮ้ย เฮ้ย ฉันก็ต้องกลับไปตัวเปล่าสินะ ชีวิตฉัน ไม่สิ ชีวิตฉันไม่เหลือใครแล้ว ไม่สิ ชีวิตฉันยังเหลือพระบิดาอยู่ ฉันจะไปหาพระบิดา ไปเข้าสำนักเขา แล้วก็บอกว่า แฟนทิ้ง <laughs> เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ